แอมเตือนเลยนะ ใครจะจองรถจากมาเก๊าไปจูไห่โดยเฉพาะไปสวนสนุกฉางหลงต้องเช็คให้ดีนะคะ ว่ารถคันนั้นมีป้ายทะเบียน สอง อันหรือเปล่าเพราะถ้าไม่มีอ่ะรถคันนั้นจะข้ามด่านจีนไม่ได้ แล้วเราต้องไปเสียเวลาหารถเปลี่ยนคันอีก แต่ถ้าใครอยากจะสะดวกสบายนะ แนะนำจองผ่าน Klook รายการนี้แบบแอมและแม่ได้เลย ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถเลือกได้นะว่าเราอ่ะจะให้เขามารับตั้งแต่สนามบินที่มาเก๊าหรือว่าหน้าโรงแรม โดยรถที่ได้จะเป็นรถตู้ เอ็ม พี วี แบบ เจ็ด ที่นั่งเลย โดยเขาอ่ะจะไปส่งเราที่ตมเพื่อให้เราเอากระเป๋าเอกสารไปเช็คกับที่ด่านแล้วพอเราโผล่มาอีกฟากคุณพี่คนขับรถคนเดิมจะรอเราอยู่ที่หลังประตู แม่ดิฉันเพียงแค่เดินสวยๆออกมาขึ้นรถคันเดิมแล้วซิ่งต่อ คือแอมมาใช้เวลาเดินทางจากมาเก๊ามาจูไห่แค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะทุกคนด้วยวิธีนี้ คือสะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นใครกำลัง plan จะไปฉางหลงอย่าลืมเช็คให้ดีๆก่อนจองรถนะคะหรือถ้าจะเลือกวิธีง่ายสุดๆเหมือนแอมก็คือจองผ่าน Klook ได้เลย แล้วอย่าลืมใส่ Ampossible เค แอล เค จะได้รับส่วนลดเพิ่มกันไปอีก ได้ทั้งความสะดวกสบายรวดเร็วแบบไม่ต้องรุนว่าจะต้องไปหารถใหม่ที่ตมหรือเปล่า อย่าลืมแชร์ trick เนี้ยส่งต่อเตือนกันออกไปด้วยนะคะเผื่อยังมีพี่ๆหลายคนเนี่ยกำลัง plan จะไปแต่ยังไม่รู้จุดนี้ไม่อยากให้พลาดกันเลย และฝากกดติดตามกันไว้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเปิดโลกที่ไหนอีกจะได้ไม่พลาดกันค่ะ